ขอตรงนี้วอร์มกระดูกสันหลังเซตมุมสองท่าได้ไหมอะ
วันนี้สวดมนต์รู้สึกดัง
ไว้วอร์มกระดูกสันหลังก่อนอะ
วันนี้บทสวดมนต์ดังจัง
วันนี้บทสวดมนต์ขลังมากเลยต้องไปทั้งสามภพ
กังวาน กังวาน
วอร์มกระดูกสันหลังจำได้ไหมคะ
โอเคเลย
เบา โอเคหายใจเข้ากดกระดูกสันหลังส่วนเอวลงค่ะ นะคะ อาจจะมีความรู้สึกในการ หายใจออกม้วนกระดูกสันหลังหลังโก่งติดคาง หายใจเข้ากดกระดูกสันหลังส่วนเอวลงค่ะ ศีรษะเชิดตามองค่ะและหายใจออกม้วนกระดูกสันหลังโดยการล้างโก่งติดคาง ลากมาหายใจเข้ากดกระดูกสันหลังส่วนเอวลง เปิดอกเปิดไหล่ศีรษะเชิดตามองค่ะ และหายใจม้วนกระดูกสันหลัง โอเคนะคะ จากนั้นนะคะวางขาวางขาเห็นไหมคะวางขาวาง หลังเท้า เราจะไปนาปากกาบี้แต่เราจะยกขาทีละข้างให้ไกลตัวนะคะกระจายนิ้วมือทั้ง10 นิ้วยกขึ้นเราจะยกขาขวาแล้วข้างข้าง เห็นไหมคะ one two หัดสไลด์ลำตัวไปด้านหน้า ที่ four and five วาง another side หายใจเข้ายกขึ้น และหายใจยก one two
ค่ะค่ะ
three four and five and side pose เมื่อกี้จารย์ไม่ได้มองขออีกรอบ เพื่อความซึมซับนะคะนี่จารย์จะ ลุกขึ้นมา วางขา ในตำแหน่งนาปากกาแต่ยื่นแขนไปให้ไกล อ่ะโอเค เข่าข้างแล้วเข่าลง โอเคจากนั้นสไลด์ลำตัวมา งอศอกไปด้านหลัง งอศอกสิคะเยี่ยมมาก ไปเข่าแต่ศอกยกขึ้นมาเยี่ยมมากประสุวันอย่างไร ดูคุณตาเอาศอกขึ้นเอาเข่าขึ้นไปตรงใต้รักแร้หน่อยอย่างป้าพร three four and five วาง another side หายใจเข้ายกขึ้น เข่าแตะต้นแขนไว้ใต้รักแร้ one another side สับสนเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ข้างนี้ไม่ได้เลย
สับสนใช่ไหมคะ
ข้างซ้ายไม่มีแรง
ใช่
ไม่มีแรงอ่ะมายกขึ้น
ข้างซ้าย
โอเค
one เยี่ยมมากประสุเหยียดยืดปลายนิ้วเท้าไว้ two three four and five ชายโพดเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้ยเหนื่อยอาจารย์
หมดแรงอาจารย์
เห็นไหมคะ ได้กล้ามเนื้อแขน เยี่ยม พักอาจารย์ให้5รอบลมหายใจโยคีนะคะต่อมาเราจะขึ้นมาเริ่มจาก down dog โอเคเริ่มจาก down dog เราจะเริ่มจากขาขวานะคะ หายใจเข้ายกขาขวาขึ้น dog split กดลงไป ค้างท่าไว้กดลงไป แขนเกือบถึงพื้นแต่ไม่ถึง จากนั้นนะคะ งอ tiger หลังโก่งเก็บคาง หายใจเข้า dog split หายใจออก tiger หลังโก่งเก็บคางหายใจเข้า dog split จิตสลากลง หายใจออก tiger หลังโก่งเก็บคางไว้จากนั้นวางขาวางเข่า สู่ปีเจียน เหมือนเดิมนะคะ walk hand walk hand walk ไปด้านหลัง โอเค จับมือขา ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นพลิกขา หน้าขาหัวเข่าหลังเท้า โอเคมาถึงชุดนี้นะคะทรงตัวให้ดี หายใจเข้าวาดมือพนมมือคล้องแขนแนบหลัง one two three four and five พนมมือกลางอก จากนั้นวางศอก จะได้ไม่ทุลักทุเลนะคะแล้วขามา one two three four and five หายใจเข้าดันแขนทั้งสองข้างผลักลำตัวขึ้นมากระดูกสันหลังตั้งตรงศีรษะผ่อนคลายต้นคอผ่อนคลาย hand walk และหายใจออกยกขา ไปมือซ้ายจับปลายเท้า มือซ้ายยก one two ผลักขาไปให้ไกลตัวแล้วเอาแขนผลักขาเข้าหาตัวรับรู้ความรู้สึกที่กระดูกสันหลังส่วน four and five ตามองต่ำวางมือเต็มนะคะ จิกปลายเท้า เพื่อฐานที่มั่นคง หายใจเข้า dog split ยก หายใจออกม้วนกระดูกสันหลัง tiger หลังโก่งเก็บคางไหล่ตึงจากนั้นวางขา วางเท้าหลังเท้า หายใจเข้าวาดมือพนมมือ หายใจออกพนมมือกลาง แล้วลงไปนะคะ เราล ระดับต่ำจะได้ไม่ทุลักทุเล ใครมีความยืดหยุ่นพอ ขาไปขาไป one two three four and five คานกลับมา โอเคพลิกขา จากนั้นนะคะมือซ้ายจับข้อเท้าขวา ส่วนมือขวาก็คานไปแล้วเอา ใจกลางศีรษะปักจิ้มไว้ตรงบริเวณเอ็นร้อย one two เอาแขนดักผลัก ที่ ลักษณะต้นขานะวางตรงหัวไหล่ four and five กลับมา กลับมา วางศอกนะคะอยู่ในแนวเดียวพลิกขากลับ โอเค จากนั้นยกลำตัวขึ้น นะคะเราจะ dog split ขึ้นไปจิกปลายเท้าหายใจเข้า dog split ยกขึ้น หายใจออกวาง another side หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออก tiger หลังโก่งเก็บขาลง หายใจเข้า dog split หายใจออก tiger หลังโก่งเก็บขาลง หายใจเข้า dog split อีกสักรอบหนึ่ง หายใจออก tiger หลังโก่งเก็บขาลง วางขาวางขา นะคะซ้ายขวาไม่เหมือนกัน เหมือนเดิม hand walk hand walk hand หายใจเข้าวาดมือ พนมสูง one two three four and five พนมมือค้าง ลงไป walk walk one one two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น หายใจออกงอเข่าใช้มือซ้ายจับข้อเท้าขวา ส่วนมือขวายกชูขึ้น one ผลักขาไปให้ไกลตัวเอาแขนผลักขาเข้าหาตัวเหมือนเดิม one two three four and five ตามองต่ำวางมือเต็มนะคะ เตรียมจะ dog split หายใจเข้า dog split ยกขา หายใจออกม้วนกระดูกสลัก จากนั้นวาง ขาล วางมือนะคะ และวางหลังเท้า หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออก พนมมือกลางอก ขาดไป ขาดไป walk and walk one two three four and ขาด หายใจเข้า dog kick และหายใจออกวาง โอเคนะคะเราจะเริ่ม เราจะไปหนุมานข้าม หายใจเข้ายกขาขวา หายใจออก tiger หลังโก่งเก็บคางไหล่ชิด จากนั้นวางขาระหว่าง พลิกสู่ running หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องวาง หน้าผากชิด one two three four หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงและหายใจออกหันลงมา หายใจเข้าวาดมือพนมสูงคล้องแขนแนบหลังหู one two three four and five พนมมือกลาง one two three four and five and walk one two three four and five หายใจเข้าผลักลำตัวขึ้นมา สไลด์ อานา running pose ยกขาหน้ามาคู่ขาหลัง
อันนี้ทำไมไม่ค่อยน่าถือ
สู่ plank pose
เอาเร็ว
งอศอกจับหลัง
มานี่ยืนตรงนี้ก่อน ยืน ก่อน
Upward dog
เอาใส่กระเป๋า
Down dog ซ้ายนะคะ หายใจเข้ายกขาซ้าย หายใจออก tiger หลังโก่งเก็บคางไหล่ตึง วางขา สู่ running pose หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกเก็บหน้าท้อง
เราจะรับมา
พับ One two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวหายใจออก หนุมานโพ หายใจเข้าวาดมือพนมสูง one two three four and five พนมมือกับอก one ส่งตัวที่ two three four and five ลง and hand walk hand walk one two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกพลิกตัวกลับมานะคะขาจะอยู่ในแนว3 ฟุตครึ่งไม่เกิน4 ฟุต ตำแหน่งมือนะคะอยู่ในแนวเดียวกับปลายนิ้วเท้า หายใจเข้ายกอกกดกระดูกสันหลังส่วนเอวลงไป หายใจออกเก็บหน้าท้องครับตัวลงไป one walk back two and walk three four and five จากนั้นนะคะปลดมือจากข้อศอกเอามาปลายนิ้ว one two จากนั้นเงยหน้าขึ้นไป forward three four and หายใจเข้ากลับมาที่ศูนย์กลางหายใจพลิกขากลับมาสู่ running กลับมาหาอาจารย์ ยกขาหน้ามาคู่ขาหลังสู่ plank pose งอศอก จัตุรัง Upward dog Down dog and ชายพูดยอดเยี่ยมครับ ตรง ไม่เป็นไร นะ อาจารย์ไม่ได้ดูที่โครงขาอาจารย์ดูที่กายใจจิตวิญญาณ เป็นยังไงกันบ้าง
หมดแรง
นะ
ขา
ถ้าเราได้ออกแต่ท่าทางอาจารย์ต้องพูดด้วย เป็นยังไงมันตึง
มันตึง
ตึงแล้วอาจารย์ก็เห็นอาจารย์ใส่ option เห็นไหมเขาวาดจากวาดมือพนมสูงใช่ไหมจากนั้นจะเหลือมาที่พนมมือกลางอกอีก
พออาจารย์ใส่มากมันเจ็บมาก ถ้าเร็วกว่านั้นมันจะไม่เจ็บไงต้องใช้มากจนเจ็บมากเลย
อ้าว
เลยนาน
ก็เห็นไหมอาจารย์จะฝากไปอ่ะที่ว่า
อาจารย์
ผ่าน
อาจารย์ทดสอบพวกเราไง
อาจารย์ที่เหลือเบาๆได้แล้วคุณนุ่น
ปุยนุ่นนะคะ
คุยนู่น
ปุยนุ่นของอาจารย์ท่าอะไรนะอ่ะนึกออกแล้ว ท่า
โอ้ยฟิต
เย่เย่เย่พระสูรู้ได้ไงอ่ะ
นอนเลย ก็พูดที่สุดไงพูดถึงมันไม่ยากอ่ะ
pose ฟิต อาจารย์จะพูด pose ฟิตอยู่แต่รู้ไหม pose ฟิตมันมีตรงนี้
อ่ามันไม่หนักเท่าไหร่มันไม่หนัก
ชูแขนชูขา โอ้พี่ยากเนาะ
มันยากแต่มันไม่ต้องใช้กำลังมากไง
ใช่ใช่
อ่ะ pose
เข้าใจไหม
นี่วันนี้จตุรงคทำไม่ได้เลยนะบอกให้อาจารย์
ฟิต
ใช่เจ็บอ่ะ
มันแขนมันไม่มีแรงเจ็บใช่
จริงเหรอ
นี่พี่เจ็บตรงนี้นะ
มันงอไม่ได้เลย
ไม่ใช่อาจารย์ทำไงอ่ะ
สองข้าง
วันนี้ลงอย่างนี้เลย
ทุกๆวันมันก็มีจตุอาจารย์ไม่นึกเลยนะ
เดี๋ยวก็หาย
นี่เจ็บตรงเนี้ย
การที่นักเรียนหายไป2 อาทิตย์แล้วมันส่งผลขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนี่ยอาจารย์
ตัวหนักตัวหนัก
น้ำหนักเพิ
น้ำหนัก่เพิ่มเลยต้องรับน้ำหนัก
ม
ไม่
เยอะ
ใช่ปลดอาจารย์ไม่ได้อาจารย์ดูในคลิปได้ พูดปลดไม่ได้ บางทีเราคิดไปเองหรือเปล่า ว่าร่างกายเราเป็นนั่นเป็นนี่
อ๋อ ทำไมคิดแรงเพราะมันเจ็บจริงอ่ะ เจ็บจริงแล้วก็ตึงจริงแล้วก็ทำไม่ได้จริง
อ่ะ pose ฟิตโอเคไหม
เมื่อวาน
อาสนะเซตนอนเบาๆ
เมื่อวานอาจารย์จัดหนัก หลังจากหายไป3 อาทิตย์อาจารย์
เมื่อวานหนักจริงๆเลย
จัด 110%
ฮะ
110%
อาจารย์รู้ว่านักเรียนน่ะชอบนั่นแหละแต่เพียงว่าร่างกายไม่เอื้ออำนวย
แล้วพอมันหายไป3 อาทิตย์อาจารย์จัด
อาจารย์รู้
ใช่
110%
นักเรียนชอบแต่ร่างกายไม่เอื้ออำนวย อ่ะ pose ฟิต
ใช่
pose ฟิตอ่ะ pose ฟิต pose ฟิตโอเค โอเคนะคะหายใจเข้ายกกระดูกสันหลังขึ้นมาแล้วจะกันศีรษะปักพื้นไป one สวยสวยสวย two สวยทุกคน three คุณตุ้งยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ four and five วางลง เหมือนเดิมนะคะเอามือไปไว้ ซุกใต้สะโพกจะทำโอเคหายใจเข้ายกขึ้น one stand by ด้วยนะคะยกแขนนะคะ two three four and five จากนั้นนะคะยกจากแขนสับปักขึ้นยกแขนและขาชูขึ้น one
ไอ้แบ
two มันต้องอย่างนี้ป้าพร
นพอดีเลยอาจารย์จับอีก
two three เยี่ยมมากทุกคนเลยนะคะ four and five วางลง
อาจารย์จับทีนึงหัวแบน
นะคะจากนี้ต่อไปนะคะ full lotus ยกขาขึ้นมา ยกขาขวาแล้วซ้ายแล้วขาขวาไปทาบแล้วเอามือสอดไว้ซุกไว้ใต้สะโพก ท่านี้ถึงจะดูโหดนะคะแต่เหยื่อไม่มี โอเคนะคะ อาสนะถัดไปต้อง standby shoulder stand มันมีเซตเดียว
แบน
มีเซตเดียวหายใจเข้ายกปักจะกระชับปั เข่าระนาบพื้นสิคะ
ไม่น่า
one เยี่ยมมากเลยประสุอีกนิดหนึ่งประสุ two three four and five ใจกลางศีรษะยังคงปักพื้นปลดมือมาหาปลายเท้าตัวเองแล้วดึงปลายเท้าให้ไประนาบกับเชิงกราน one two what happened คุณตา three four and five ปลดตัวออกมายื่นขาออกมาเตรียม shoulder stand นะคะเดี๋ยวให้คุณ
โอ้ ยเอาไม่ออก โอ้ย
shoulder stand
โอ้ย
แก้ค่ะโอเคนะคะหายใจเข้ายกขึ้น one two three นะคะเตรียมวางขาขวาลงพื้นนะคะ four and five อ่ะลง one two three four and five another side one เยี่ยม two เยี่ยมมากประสุ two three four and five หายใจเข้ากลับมาที่ศูนย์กลางหายใจออกฉีกขาออกไปฉีกไป180 one วางกลับขึ้น one two three four and five หุบขาเข้าหากันเอามือไปจับปลายเท้าให้ได้ one two three four and five จากนั้นนะคะท่าคันไถคันไถคลายเครียดปะสานมือ one two ต่อไป full lotus นะคะแล้วลุกนั่ง three four and five วางแขนที่กระดูกสันหลังส่วนเอวยกขาขึ้นมาสู่ full lotus กลางอากาศให้อนุญาตให้ใช้มือได้และลุกมานั่งเยี่ยม
โอ้ย
ค่ะรู้สึกว่าโห
อืม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรยังไม่ได้ดั่งใจอาจารย์ปกติแล้วจะแคล่วคล่อง แบบฝ่านี้ จบอาสนะโอเคไหม
นอนเลย
แม่รีบ
นอนเลย โอ้ย
โอเค โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร หลังเราไม่หยุดเยอะอย่างนี้ละหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ จากนั้นเหมือนเดิมนะคะ full lotus กระดูกสันหลัง หายใจเข้าท้อง หายใจออก หายใจเข้าท้อง หายใจออก หายใจเข้าท้อง หายใจเข้าวาดมือประกบศอกคอแขนแนบหลัง และหายใจออก หายใจเข้า และหายใจ หายใจเข้าท้อง หายใจออก หายใจเข้าท้อง หายใจออก หายใจเข้าท้อง และหายใจออก สุด หายใจเข้าพองท้อง สุด กลั้นลมหายใจ และหายใจออก สูดลมหายใจกลั้นลมหายใจ จากนั้นนะคะผ่อนลมหายใจที่เหลือมาจากที่ปลายเท้า ขึ้นมาด้านหน้า หายใจเข้ายกอกเปิดอกเปิดไหล่ศอกชี้ไปด้านหลัง หายใจออก หายใจเข้าม้วนกระดูกสันหลังขึ้น หายใจออกตามองตามปลายมือ หายใจเข้ายกขึ้น และหายใจออกวาง โอเคขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างอาจารย์ก็ไม่มีเบาสักวันหนึ่ง
วันนี้เบากว่าเมื่อวาน
เบากว่า
ใช่ เมื่อวานแบบว่า
เพราะคุณตุ้มเข้าใจไหมเบากว่านี้อาจารย์สอนไม่เป็นมันอนุบาลแล้วก็รู้กันอยู่
ใช่
ใช่ไหมพวกเราก็มีอาสนะพวกนี้แหละ
ไม่ได้แหละได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้ว
นะ ได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ดู
ถ้าหมุนคอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกที
ใหม่ๆถ้าหมุนคอ
พอ
พรุ่งนี้ดูอีกทีว่ามันจะหายตึง
ถ้าอย่างเงี้ยถ้า
พรุ่งนี้คงดีขึ้นไง
พรุ่งนี้จะเอาไหมล่ะอนุบาลสักวันหนึ่ง
อ่า ได้
นะแล้วนักเรียนจะรำคาญไหมล่ะ
ไม่รำคาญหรอก
ที่ลานะที่คุณนั่งที่ตัง จะหาเพื่อนไปไม่ได้
เข้าใจเข้าใจอ่ะอย่างนี้ดีนะอาจารย์ว่า
เออวิธีอ่ะใช่ไหม
เอาไหมพรุ่งนี้เราจะเรียนกัน
เพราะว่าจำได้เมื่อก่อนอาจารย์จะให้นะ
อ่ะลองทำสิ ลงไปได้ไหมอ้าวอนุบาลบางทีทำไม่ได้นะบางอาสนะ ลงไปได้ไหม
แล้วคนกอไก่ถึงงอนกฮูกก็ทำไม่ได้
ลงไปอ่ะ ป้าสุลองลงแต่ขานี่จะต้องฟูลโลตัสนะ
เอาคุณโลตัสอ่ะ
ใช่
ถามไม่ได้อนุบาล
อ่ะคุณตุ้มต้องหันหน้าไปทางกล้องสิคะจะได้มีพื้นที่วางแขน
คุณโลตัส
ฟูลโลตัสด้วยนะ ทีนี้เราเริ่มคูณ
ขวาก่อน
อัน ใช่ใช่ป้าสุลงมาศอกระนาบพื้นเลย
หนักเอว
เห็นไหมคะไปไม่ได้เห็นไหมคะคุณตาเยี่ยม
โอ้ตึงอะไรกันอย่างนี้
ตึงเอวอ่ะ
เห็นไหมคะคุณตาเยี่ยม
โอ้ย
ตึงด้านข้างเนาะ
ใช่อันนี้ไม่ใช่อนุบาลแล้วนะ
โอ้ยเจ็บเอวไม่ไหว
ไม่ใช่อนุบาลนะคะ
โลตัสแล้วไม่ใช่
อย่าไปยุ่งกับมันเอวเจ็บมากเลย
เหรอ นี่ขนาดอนุบาล
เจ็บเอว
แล้วถ้าปลดเหลือ half lotus
อาบโลตัสอะไรอาจารย์
ถ้าอย่างนี้โอเคอาจารย์
ปลดเหลือ half lotus ไง
อาบโลตัส
อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยโอเคเห็นไหมแล้วว่าขากระดก ขากระดก
เข่าไม่ลอยอ่ะคุณตาผ่านเลยนะเนี่ยเขาไปได้ ถ้าคุณตุ้มเข่าลอย
เนี่ย
คุณตุ้มไม่ผ่านนะเนี่ย
เนี่ยขาลอย
นี่ เข่าต้องอยู่นี่ต้องอยู่อย่างนี้แล้วบิดลำตัวด้านข้าง
ฮาฟยังไงเนี่ย อันนี้
ไม่ได้อาจารย์
ฮาฟไหนบอกว่าฮาฟอ่ะ
บิดไป อ่ะ
ทำไม่ได้
ผลักออกมาแล้ววอล์กวอล์กวอล์กสิ
เจ็บ
ล็อกล็อก
อ่ะคุณตานี่เปิดขาออกมาด้วยแล้วพอเสร็จแล้วเปิดขาออกมา
โอ้ no อย่างนั้น
No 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 no
อ่ะคุณตุ้มลอง
อันนี้มันนะ
ลอง
เออของได้ของได้แล้วพับนี่แย่เลย
ลอง ดูสิถ้าอาสนะนี้ทำกันไม่ได้อ่ะอาจารย์ลอง ลองอีกเอามือสอดเข้าไปได้ทันทีเลยอ่ะจริงๆแค่เปลี่ยนตำแหน่งมือ
ปูมาอาจารย์
เนี่ยเหรอ
ทำไปใครไข้ทำอะไรทำไปอ่ะใช่วางหน้าผากที่เข่าลงไปเลยค่ะคุณตุ้ม
ไม่ได้โอเคไหม
เอาขาบุกเข้ามาเอากบเท้าเลยคุณตุ้มเอากบเลยแล้วลงมา
โอเคไหม
ใช่
อย่างนี้ไหม
เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะคุณยกมา คุณตาเยี่ยมเลยโอ้โหอะไรไม่ได้ฝึกนานแล้วเนี่ย
ได้ไหม โอเคเนาะ
โอ้ดูพี่สวยนะแกดูแก
พี่สุไม่ต้องเลยท่าพับตัวเนี่ย
เนี่ยก็แก่ไปละ
ต้องยกให้ไปเลย ต้องยกให้ไปเลย
แล้วคุณตุ้มเมื่อก่อนทำได้ไหม
ยา
ทำได้แต่เดี๋ยวนี้ลงไม่ได้แล้วใช่ไหม
ตึงเจ็บเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพ่นยาเยอะๆวันนี้ไม่ได้พ่น
โอ้ ย
ไม่แล้วแต่อาสนะนี้เข้าใจใช่ไหมวางแขนไปให้ไกลตัว
ค่ะ
แล้วยกเห็นไหมคะอาจารย์ให้โต๊ะขานให้สไลด์
แล้วพอเอาข้างซ้ายยกแทนเนี่ยไม่ได้
อ๋อซ้ายขวามันให้ความรู้สึกไม่เหมือนกัน
ใช่
ไม่เหมือนกัน
ขวายังโอเคมีแรงบ้างแต่ซ้ายไม่มีแรงเลย
อ่ะ พรุ่งนี้อาจารย์จะเพิ่ม option อาจารย์พรุ่งนี้ต่อผมยกขานี่เฮ้วัน ลองทำดูสุดทรอนโคตรโคตร
สุดทรมานโคตร
อ่ะเธอทำดูแล้วพรุ่งนี้อาจารย์จะฝึก
ไหนไหนทำยังไงนะอาจารย์
นี่ไงมือ ท่าสุนัขท่าสุนัขแบบขาหนึ่งช่วงไหล่แขนหนึ่งช่วงสะโพกแล้วยกขาขึ้นมา
โอ้
ไทเกอร์ใกล้ๆนะ
ใช่ tiger ไกลๆทรมานฝ่า tiger ไกลๆยกขึ้นมาเห็นไหมคะ one เอาหน้าผากชิดเข่า two โก่งกระดูกสันหลังมา three four and five เอาหน้าเข่าซ้าย เห็นไหมคะยกขึ้นให้รับรู้ความรู้สึก one เยี่ยม two โก่งอีกดันเข้าไป three four and five and side โอ้
ลองลง
เจ็บ
เห็นไหมคะ
เจ็บตรงนี้เลย
เจ็บซี่โครง
เห็นไหมคะ อาสนะเหมือนง่ายนะ
ใช่
คุณโต้งคุณตาว่างั้นไหมเหมือนจะง่ายนะ
ม้วน